สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเบียร์ในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องการคูณจำนวนสามหลักกับจำนวนมากกว่าสามหลักกันค่ะ มาเริ่มที่ตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คูณ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสาม คุณครูจะเอาจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าเป็นตัวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสาม คูณด้วย ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ การคูณเราก็จะคูณไปทีละหลักโดย จะเอาหลักหน่วยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ไปคูณกับ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสาม ทีละหลักก่อน โดยคูณจากหลังไปหน้านะคะ หนึ่งคูณสามเป็น สาม หนึ่งคูณสองเป็น สอง หนึ่งคูณเก้าเป็น เก้า หนึ่งคูณสี่เป็น สี่ อ่ะ นะคะ เสร็จแล้วตัวคูณในหลักหน่วยของเรานะคะ ต่อไปเราจะใช้ตัวคูณในหลักสิบก็คือ เจ็ดสิบ นะคะ ไปคูณโดยหลักสิบเราก็ต้องเติมศูนย์ไว้ก่อน หนึ่ง ตัวนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มคูณกันเลย เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง ทดสอง ในหลักถัดไป เมื่อกี้ครูคูณในหลักหน่วย ครูก็มาทดในหลักสิบนะคะ ต่อไป เจ็ดคูณสองเป็น สิบสี่ ทดอีกสองเป็น สิบหก ใส่หก ทดหนึ่ง เจ็ด เก้า หกสิบสาม ทดอีกหนึ่งเป็น หกสิบสี่ ใส่สี่ ทด หก เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ทดอีกหกเป็น สามสิบสี่ ใส่สามสิบสี่ ได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไป เราจะนำหลักร้อยไปคูณนะคะ อ่ะ หลักร้อยเราก็ต้องเติมศูนย์ไว้ก่อน สองตัวใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคูณนะคะ ห้า สาม สิบห้า ใส่ห้า ทดหนึ่ง อ่ะ ห้า สอง สิบ ทดอีกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง ทด หนึ่ง ต่อไป ห้า เก้า สี่สิบห้า ทดอีกหนึ่งเป็น สี่สิบหก ใส่หก ทดสี่ ต่อไป ห้า สี่ ยี่สิบ ทดอีกสี่เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ อ่ะ เมื่อคูณเสร็จแล้วเราจะเอาผลคูณทั้งสามตัวนี้มาบวกกันนะคะ อ่ะ สามบวกศูนย์บวกศูนย์ได้ สาม สองบวกหนึ่งบวกศูนย์ได้ สาม เก้าบวกหกบวกห้า อ่า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า บวกอีกห้าเป็นยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง ต่อไป สี่บวกสี่เป็นแปด บวกอีกหนึ่งเป็นเก้า ทดอีกสองเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง ต่อไป สี่บวกหกเป็นสิบ ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง อ่า ต่อไปนะคะ สามบวกสี่เป็นเจ็ด ทดอีกหนึ่งเป็นแปด และสุดท้ายเลย สองไม่มีตัวบวกและไม่มีตัวทด เพราะฉะนั้นดึงลงมา เราก็จะได้คำตอบเป็น สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบสาม นะคะ เรามาพิจารณาความสมเหตุสมผลกัน ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นจำนวนเต็มร้อย หลักสิบเป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นปัดขึ้น ก็จะได้เป็น หกร้อย นะคะ ต่อไปประมาณ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสาม เป็นจำนวนเต็มพัน โดยหลักร้อยเป็นเก้า เราก็ต้องปัดขึ้น ก็จะกลายเป็น ห้าพัน อ่ะ เราเอาหกร้อยมาคูณกับ ห้าพัน โดยเราก็ต้องเอาตัวหน้ามาคูณกันก่อนถูกไหม ห้าคูณหกเป็น สามสิบ และเติมศูนย์ไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เติมศูนย์ไปอีกห้าตัว อ่า ใส่ลูกน้ำดูสิ คำตอบที่ได้เป็น สามล้าน ซึ่งใกล้เคียงกับ สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบสาม นะคะ นั่นแสดงว่า สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบสาม เป็นคำตอบที่ สมเหตุสมผลนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วตัวอย่างข้อที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันอีกสักหนึ่งข้อนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ เก้าร้อยแปดสิบสอง คูณ หกพันสามร้อยเจ็ด นะคะ เด็กๆ ครูจะเอาจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าเป็นตัวตั้งนะ ก็จะได้เป็น หกพันสามร้อยเจ็ด คูณ เก้าร้อยแปดสิบสอง นะคะ อ่ะ คูณไปทีละหลักนะ เริ่มจากหลักหน่วยก่อนเนาะ ครูก็จะเอาสองไปคูณนะคะ สอง เจ็ด สิบสี่ ใส่สี่ ทดหนึ่ง ต่อไป สอง ศูนย์ ได้ศูนย์ ทดอีกหนึ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม หก อ่า ไม่มีตัวทดเนาะ ใส่หกไปเลย ต่อไป สอง หก สิบสอง ใส่สิบสองได้เลยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วต่อไปเราจะใช้ตัวคูณหลักสิบไปคูณนะคะ หลักสิบเราก็ต้องเติมศูนย์ไว้ก่อนหนึ่งตัวนะ อ่ะ ต่อไป แปด เจ็ด ห้าสิบหก ใส่หกทดห้า แปด ศูนย์ ได้ศูนย์ทดห้า กลายเป็นห้านะคะ อ่ะ ใส่ห้า ไม่มีตัวทด อ่ะ ครูแดดไว้นะ ป้องกันการสับสนนะคะ ป้องกันการทดผิดหลักนะคะ อ่ะ ต่อไป แปด สาม ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง แปด หก สี่สิบแปด ทดอีกสองเป็นห้าสิบนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วต่อไป เราจะใช้ตัวคูณในหลักร้อยไปคูณนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องเติมศูนย์ไว้ก่อนสองตัวนะคะ อ่ะ เก้า เจ็ด หกสิบสาม ใส่สาม ทดหก เก้า ศูนย์ ได้ศูนย์ ทดอีกหกก็เป็นหกนะคะ ซึ่งหกมันก็จะไม่มีตัวทดเนาะ เพราะฉะนั้นเราขีดแดดไว้ ต่อไป เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ด ทดสอง และสุดท้าย เก้า หก ห้าสิบสี่ ทดอีกสองเป็นห้าสิบหกนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนำจำนวนทั้งสามจำนวนมาบวกกัน อ่า หลักหน่วย สี่บวกศูนย์บวกศูนย์ได้สี่ ต่อไป หนึ่งบวกหกบวกศูนย์ ได้เจ็ดนะคะ ต่อไป หกบวกห้าบวกสามได้สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง อ่า หลักต่อไป สองบวกสี่บวกหกเป็นสิบสอง ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสาม ใส่สาม ทดหนึ่ง ต่อไป หนึ่งบวกศูนย์บวกเจ็ดได้แปด ทดอีกหนึ่งเป็นเก้า ต่อไปนะคะ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง และสุดท้าย ห้า ทดอีกหนึ่งก็เป็นหก ได้คำตอบเป็น หกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ มาพิจารณาความสมเหตุสมผลกัน ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบสอง เป็นจำนวนเต็มร้อย หลักสิบเป็นแปดปัดขึ้นก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน นะคะ ต่อไปประมาณ หกพันสามร้อยเจ็ด เป็นจำนวนเต็มพัน หลักร้อยเป็นสามปัดลงก็จะกลายเป็น หกพัน นำ หนึ่งพัน คูณกับ หกพัน โดยเอาตัวข้างหน้าคูณกันก่อนถูกไหม หนึ่งคูณหกเป็นหก แล้วเราต้องเติมศูนย์ไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนะคะ อ่ะเติมเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้คำตอบเป็น หกล้าน ซึ่งใกล้เคียงกับ หกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ แสดงว่าคำตอบของเรานะคะคือ หกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ย เป็นคำตอบที่ สมเหตุสมผลนะคะ อ่า เสร็จแล้วตัวอย่างนะคะ ทั้งสองข้อ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดที่ สามจุดเจ็ด หน้า ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ นะคะ เด็กๆ เรามาดูซิ เขาบอกว่าให้หาผลคูณและพิจารณาความสมเหตุสมผลในข้อหนึ่งนะคะ และข้อสองให้เติมคำตอบ คล้ายๆกับแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้นะคะ อ่า เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูหนึ่งข้อและให้นักเรียนไปทำต่อเองนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณสี่ร้อยสิบแปด ก็ทำเหมือนกับตัวอย่างที่ครูได้ สอนไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือคูณไปทีละหลักโดยเราจะเอา หลักหน่วยไปคูณกับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ก่อน โดยคูณจากหลังไปหน้านะคะ เด็กๆ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง ใส่สอง ทด เจ็ด แปด เจ็ด ห้าสิบหก ทดอีกเจ็ดเป็น หกสิบสาม ใส่สาม ทด หก แปด หก สี่สิบแปด ทดอีกหกเป็น ห้าสิบสี่ ใส่สี่ ทด ห้า แปด หนึ่ง แปด ทดอีกห้าเป็น สิบสาม อ่ะ เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะนำตัวคูณในหลักสิบไปคูณโดย ตัวคูณหลักสิบเราก็ต้อง ใส่ศูนย์ในผลคูณไว้ก่อนหนึ่งตัวนะคะ อ่ะ ต่อไปคูณ หนึ่ง เก้า ได้เก้า หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด หนึ่ง หก ได้หก หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่ง เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะนำ ตัวคูณในหลักร้อยไปคูณ โดยเราจะต้องใส่ศูนย์ในผลคูณรอไว้เลย สองตัวนะคะ อ่ะ มาเริ่มคูณนะคะ สี่เก้า สามสิบหก ใส่หกทดสาม สี่เจ็ด ยี่สิบแปด ทดอีกสามเป็น สามสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสาม สี่หก ยี่สิบสี่ ทดอีกสามเป็น ยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทด สอง สี่หนึ่ง สี่ ทดอีกสองเป็นหก เสร็จแล้วนำผลคูณทั้งสามตัวมาบวกกันนะคะ สองบวกศูนย์บวกศูนย์ได้ สอง สามบวกเก้าบวกศูนย์ ได้สิบสอง ใส่สองทด หนึ่ง ต่อไป สี่บวกเจ็ดบวกหกนะคะ นักเรียนจะบวกไปทีละคู่ก็ได้ สี่บวกหกเป็น สิบ บวกอีกเจ็ดเป็น สิบเจ็ด ทดหนึ่งเป็น สิบแปด ใส่แปดทด หนึ่ง อ่า ต่อไป สามบวกหกเป็นเก้า บวกหนึ่งเป็นสิบ ทดอีกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง อ่า ต่อไป หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง บวกเจ็ดเป็น เก้า ทดอีกหนึ่งเป็น สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อไป หก ทดอีกหนึ่งก็เป็น เจ็ด นะคะ ได้คำตอบเป็น เจ็ดแสนหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง นะคะ เรามาพิจารณาความสมเหตุสมผลกันนะคะ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นจำนวนเต็มพัน มาดูหลักร้อยเป็นหกปัดขึ้น ก็จะกลายเป็น สองพัน นะคะ ประมาณ สี่ร้อยสิบแปด เป็นจำนวนเต็มร้อย ดูหลักสิบเป็นหนึ่งปัดลง ก็จะได้เป็น สี่ร้อย นำ สองพัน มาคูณกับ สี่ร้อย เอาตัวเลขข้างหน้ามาคูณกันก่อนนะคะ สองคูณสี่เป็น แปด และเติมศูนย์ไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะคะอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใส่ลูกน้ำ อ่า เด็กๆ แปดแสน ใกล้เคียงกับ เจ็ดแสนหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าคำตอบของเราคือ เจ็ดแสนหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เป็นคำตอบที่ สมเหตุสมผลนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วข้อหนึ่งของเรานะคะ ต่อไป แบบฝึกหัดที่เหลือให้นักเรียนฝึกทำด้วยตนเองนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ เด็กๆ แล้วไว้พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปสวัสดีค่ะ